สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2 เสด็จสวรรคตแล้ว จากกรณีที่วังบักกิงแฮมแถลงคณะแพทย์รู้สึกวิตกกังวลต่อพระพลานามัยควีนอลิซาเบธที่ 2 พร้อมแนะนำให้อยู่ในการดูแลของแพทย์ ขณะที่เจ้าฟ้าชายชาลส์และสมาชิกพระราชวงศ์เสด็จเข้าเฝ้าควีนแล้ว ด้านนายกรัฐมนตรีอังกฤษได้เผย ทั้งประเทศต่างกังวลอย่างยิ่งต่อเรื่องที่เกิดขึ้น พระราชวังเบอร์กิงแฮมของอังกฤษออกแถลงการณ์ว่าหลังจากมีการตรวจเพิ่มเติม คณะแพทย์แห่งสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2 รู้สึกเป็นกังวลต่อพระพลานามัยของพระองค์ และถวายคำแนะนำให้พระองค์ทรงอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด ด้านสมเด็จพระราชินียังทรงพระเกษมสำราญอยู่ที่พระตำหนักบาลมอรัล แถลงการณ์ได้ระบุไว้ก่อนหน้านี้ หลังมีการแถลงการณ์ดังกล่าว เจ้าฟ้าชายชาลส์มกุฎราชกุมารแห่งอังกฤษ พร้อมกับพระชายาคามิล่าดัชเชสแห่งคอร์นวอลล์ ได้เสด็จพระราชดำเนินถึงพระตำหนักบาลมอรัลในสกอตแลนด์แล้ว เพื่อเข้าเฝ้าสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 นอกจากนี้สมาชิกพระราชวงศ์อังกฤษอีกหลายพระองค์ ซึ่งรวมไปถึงเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนมาร์เคิล เดยุคแห่งดัชเชสแห่งซัสเชส กำลังเสด็จพระราชดำเนินมายังพระตำหนักดังกล่าวเช่นกัน ขณะที่นางลิซ ทรัส นายกรัฐมนตรีอังกฤษได้ทวีตหลังมีการแถลงการณ์ดังกล่าวว่า ทั้งประเทศรู้สึกกังวลเป็นอย่างยิ่งต่อข่าวจากวังเบิร์กิงแฮมเมื่อช่วงเที่ยงของวันนี้ ล่าสุดสำนักพระราชวังเบิร์กิงแฮมออกแถลงการณ์สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 ทรงสิ้นพระชนม์อย่างสงบที่บาลมอรัลในบ่ายวันนี้ตามเวลาท้องถิ่น ซึ่งเจ้าฟ้าชายชาลส์มกุฎราชกุมารจะทรงขึ้นเป็นกษัตริย์องค์ใหม่ เป็นประมุขแห่ง 14 รัฐของอาณาจักรเครือจักรภพ ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ